อ่าทำอะไรอ่ะ
ก็รอควายมาหาดอกน้ำไม่เดินไปหาควายไม่เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครใครหมูใครจ่าเดี๋ยวมึงรอ
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
ไอเค เคอยู่ปะเนี่ยมึงลองโทรตามพี่สุดดิ อยู่ปะ
จะโทรตามหมดไม่มีคือเออเนี่ยเลยเล่นเท่านี้เลย
ก็เล่นคนเท่ากันไปเลย บึมบัมซัมเบ้
ไง
ใครมีโทรศัพท์บ้างอะ
โดนโจกอีกแล้วเหรอ
จกมันจกสุตา
ไม่มีแล้ว ผมให้พี่มาแล้วไง
ขอยืมหมอก่อนโหลครับเพื่อน
เล่นไม่ได้ดิสำหรับเคสอ่ะถ้าใช้ต้องรีบคืนเลยนะเลขอะไร
ฟ้าทำอะไรลูก
ตีคนอยู่เนี่ย
โอ้ยจริงเหรอตีคนแล้วเหรอ
อืม
สู้ๆน้องชาย
มาเปิดพี่บอล
ต้องบอกว่าโดนไล่ตี
สู้ๆครับน้องชาย
โดนไล่หัวอยู่
ครับ
สู้ๆครับทุกคนไป
เจอ
เจอกัน
ครับพี่
เจอกัน
กูอยากไปตู้กูอยากไปเอาเกาะว่ะ
อย่าเลยไม่ต้องใช้หรอกใช้ยาปั๊มก็พอแล้ว
มันสวิปเบสไงไอ้เหี้ยมันปากหลามมาเออสัตว์กูเฉยๆเลย
เจือกเจือก
เอาพวกเรามาเอาพวกเรามาเราไหวมึงฟังนะมึงฟังเนี่ยมึงรอดูแม่งเลยเดี๋ยวพอไอ้นี่เสร็จก็เก็บอาวุธไล่พวกกระจอกเนี่ย
อะไรอะไร
เก็บแค่ตอนนี้แหละมึงอย่าเก็บอาวุธนะแค่นั้นแหละ
อะไรร้องอะไรร้องอะไร
ที่เดิมเลย
อย่าให้กูเห็นว่ามึงติด
มึงเป็นใครมึงเป็นใครแล้วมึงเป็นใคร
กูสั่งก็อย่าให้กูเห็นว่ามึงติด
เออพี่บอลไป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 
ฟังมึงอ่ะมึง
เออพี่บอล
หัวชั้นต่ำ
พี่บอลไปพี่บอลไป
ระดับกระจอกอย่างมึงอะกูจะฟังทำไม
ไม่ได้มันไม่ควรออกมาเล่นเลยครับ
เดี๋ยวกูเหยียบให้จมดินเลยกูดีเลยเสร็จจำปากไว้เฮียเราสามคนเลยนะเราจะไหวไหมเหรอ
ก็เล่นไปเลยก็พี่บอกเล่นนี่เดี๋ยวค่อยก็ได้เราเล่นไปก่อน
เรียกเราไม่เรียกมาเหรอเราไม่เรียกมาเหรอ
ไม่
ไอ้เจฟไงพี่มีเบอร์เจฟปะล่ะ
ไอ้เจฟมีแต่ว่ามันน่าจะยังไม่มา
มันมาดึกนี่เจฟอะไม่เป็นไรเล่นไปก่อนก็ได้
เล่นบีแคลขอจบกันแล้ว
มึงรอดูกูกล้ากูกล้าลงพนันเลยว่าดี
เขาขอจบกับ เจ เค แล้วอ่ะ
น่าจะจบแล้วเมื่อวานกูเห็นโดนลากเออยับเลย
ปัญหาคือตัวปืนเลย
ใช่พี่วันปีนเข้าปีนออกนะเดี๋ยวปืนมันยิงถ้าเป้านิ่งอ่ะ
ได้ได้ได้ไอ้เชี่ยแบบอยากตามมาอีกสักคนว่ะใครวะ
เล่นสี่สี่อ่ะพอได้ลุ้นอยู่
ไอ้ตั้มมันนามสกุลเดียวกันกับกูอ่ะเล่นได้ปะวะ
ไม่ได้
พี่ตั้มมาอยู่ในแก๊งไม่ใช่หรอเขาคูดาวแก๊งดีเลยครบแล้วไม่ใช่หรอ
ดีเลยครบแล้วอ่ะแต่เหมือนแบบกูไปถามรุ่นใหญ่พี่พลอยมาเขาบอกว่าเล่นได้แต่ว่าแก๊งมายุ่งไม่ได้แค่ไอ้ตั้มคนเดียว
อืม
ถามพี่เอ็กซ์เนี่ยเอามั่นใจดีกว่า
พี่เอ็กซ์เขาไม่คุยกับกูไอ้เหี้ย
ทำไม
ไม่รู้อ่ะเขาน่าจะกำลังตาแดงอยู่ฉะนั้นกูต้องใช้ความรู้ของตัวเองเล่นไปก่อนนะตอนนี้ประมาณตอนนี้มันไม่กล้าลากอยู่
เขาเล่นไรพี่สกอตเขามีอาวุธที่อะไร
ถ้ามันลาก
มีอาวุธไอสัตว์
อันนี้พวกมันมาเพิ่มเหรอ
มันมันก็มีมันมีเยอะนะกูบอกให้ มันก็มีเยอะเหมือนกันกูบอกเลย
มีเยอะแต่ไม่มี
กัดฟันทน
อืม
อ่าทำอะไรอ่ะ
ก็รอควายมาหาไงดอกน้ำไม่เดินไปหาควายเขาจะ
ว้าวว้าวว้าวพี่บอลเป็นอะไรครับเนี่ยพี่ ขาอ่อนเลยครับพี่น่ะ บ๊อบบ๊อบมันต่อ
อ่ะเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้แค่นั้นแหละเดี๋ยวมึงก็รู้ครับ
คำว่าบัฟมันต่อพี่ไม่ต้องไปร้อนคืนเลยพี่
กูรู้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 แผนมันมึงฟังนะกูรู้กูรู้กูตามเหลี่ยมมันทันไอ้เหี้ย กูไม่โดนเหลี่ยมมันหรอก
พี่บอลเป็นอะไรครับเนี่ยใจเย็นนะครับค่อยคุยกัน
ครับ
ผมขอจบได้ไหมอ่ะ
แต่ปัญญาอ่อนครับขอจบก็เอาเงินสิบล้านมาให้กูถวายกูและกราบส้นตีนกูเลย
โอ้ยโคตรก๊อตโคตรนักเลง
ไม่เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครใครหมูใครจ่าเดี๋ยวมึงรอ
โคตรหล่อโคตรอันตราย โคตรหล่อโคตรอันตราย โคตรหล่อโคตรอันตรายอะพี่
หลัง
เล่นแม่ง
ทำอะไรควายทำอะไรควาย
ไอ้สัตว์
นะมึง
ไอ้เขียวไอ้เขียว
ไอ้ควายโง่
เย็ดแม่กูอยากได้
ไอ้เนี่ยไม่เหี้ยฟอร์มเปลี่ยนอาวุธไอ้ควายกระจอกยังไงก็กระจอกอย่างนั้นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไอ้โง่
โว้โว้ โว้โว้ โว้
เฮ้ยเอากล่องซ่อมมาหน่อยดิ
เอาโว้ แก๊งใหญ่อุ้มมึงเนี่ยเอาได้ปะอุ้มได้ปะเอาไง
มันแอคจังวะ
ยังมีเคสจับปูนอยู่เลย
นี่ว่ะ
แปดสองแปด
มีเคสจับปูนอยู่มีเคสจับปูนอยู่
ยังไม่อุ้มใช่ปะ
โหเนื้อโคตรเยอะไอ้บ๊อบ
ใช่หรอหิววะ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 อยากกินนะหิววะ
ไอ้บ๊อบในตัวมีเบ็ดปะ
ไม่มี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 
อยากตกปลาว่ะอยากตกปลาว่ะไอ้เหี้ย
โว้โว้โว้
เลขอะไรบ๊อบเลขอะไร
แปดสองแปดแปดสองแปด
เออกูไม่ได้ร้อนไม่ได้เฮียอะไรเลยกูเฉยๆเลยเอาจริงนี่กับพวกเฮียเนี่ย
สภาพเดิม
มันสาย
ขึ้นเกาะกูโคตรดี
มันสายปั่นหัวอยู่แล้วไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
ก็ดีอ่ะมีของเอาให้กูอ่ะแป๊บนึงหมอ
ครับคุณหมอครับแป๊บนึงครับ
ถ้าสายไฟอยู่แล้วใครจะไหวก็ไฮไง จะใคร จำไว้นะก็อย่าลืมนะครับมีไฮนะจำไว้
น่าเลยเอาเข้าเอามาทั้งกระดาษ
ไปไปวะ เออน่าดูแล้วเล่นแป๊บเดียวเบื่อแล้วเนี่ย
ทำไม
นิ่มเกินน่าเบื่อไหวสัตว์
อ๋อสามโอเค
เออนิ่มเกิน
น่าเบื่อโคตรน่า
โอเค โอเค
ยืนครบตลอดเลยเบื่อไหวเฮีย
โอเค
เฮ้ยง่วงนอนไหวเฮียไปนอนดีกว่า
ไฮโนเนฟ มันแบบมันบัฟแบบไม่ได้ทำให้กูร้อนนี้อะไรสักนิดเลยกูเฉยๆมากเอาจริง
หมอหมอหมอผมขอซื้ออาหารต่อได้ไหมครับ
ใครจะไหว
เดี๋ยวมึงก็รู้ทีใครทีมันในสัตว์
เดี๋ยวกูว่ารอมึงเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงจะรอ
เก็บอาวุธพี่เก็บอาวุธ
พี่ขอยอมแพ้ผมขอยอมแพ้
อยากเก็บอาวุธกันนั่นแหละ
ขอยอมแพ้ผมขอยอมแพ้ขอยอมแพ้
เออปากดีเข้าไป
ไหวแล้วพี่หมดนะครับ
ปากดีเข้าไป
กระเป๋าเลขอะไรครับ
ผมขออย่าเก็บอาวุธนะแค่นั้นเอง
ปากดีเข้าไป
นั่นแหละครับหมอ
ปากดีเข้าไปสัตว์ปากดี
เดี๋ยวกูจะรอดูใจว่ามันจะเก็บอาวุธหรือเปล่าปลายแถวขอไม่เก็บอาวุธนะครับ
กลัวกลัวพี่หมดจบนะพี่
ครับขอไม่เก็บอาวุธนะครับขอเก่งได้ตลอดนะขอให้มึงเก่งได้ตลอดไอสัตว์อย่าแผ่ว
โอเคพี่ผมขอโทษครับพี่กลัวกลัวขอบคุณมันก็ไปพี่เนี่ย
ป้าเอาไงเราต้องตามมาว่ะถ้าไม่ตามมาเราสู้ไม่ได้
แหมแก๊ง
ไอเอเลี่ยนเอเลี่ยนขอยืมโทรศัพท์หน่อยหนึ่งสามเก้า
ไม่มี
มามาแล้วอย่าร้องแบบไปร้องหน้าเวทีงอแงไม่เอานะครับเออตอนนี้คุณเล่นไปแต่ว่าผมขอไม่ไปร้องหน้าเวทีนะพอแก๊งผมมาก
ลัวพี่ขอโทษครับ
เอาคืนผมด้วยหนึ่งศูนย์หกหก
ได้ครับน้องแล้วทำไมมึงเป็นตัวนี้เนี่ยไอ้ซุดยังไม่มาเหรอสายฟ้า
โดนสาบ
ยังไม่มาว่ะเจ็บเรื่องอะไรเรื่องอะไร
มีโทรศัพท์อยู่สามเครื่องหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหกครับ
เอาโทรศัพท์ไหมครับพี่พี่บอลเอาไหมครับผมให้
อ๋อผมไม่เอาครับผมโทรศัพท์จากปลายแถวขออนุญาตไม่รับครับโทรศัพท์
ของตัวเองนะแท้
เอาเหรอ
ของปลายแถวของตัวเองของตัวเอง
โอ้ยมันหาจากไว้ไอ้เหี้ย
ตลกไว้อ่ะอุ้มไม่ขายขำไว้ตัด
กูให้เลยมันอุ้มยังไงก็ไม่เอ๋อกูบอกเลย มันอุ้มไม่เอ๋อก็ทำอะไรพวกกูไม่ได้อยู่แล้วอะไอ้เหี้ยของไม่หายก็เฉยๆอะกูรู้สึกเฉยๆเลยกูไปเล่น story ที่แบบ
ไงเดียสายฟ้าแค่นี้ไม่ไหวนะไอ้ซุดไปไหนวันนี้
เออก็ใส่ไปเลยผมเฉยๆเลยเอาจริง
กูรู้กูว่าเฉยๆแต่ไอ้ซุดไปไหนวันนี้
ไม่รู้เขาไปนอนแล้วมั้ง
จะไวเกินมาแล้วดีไหม
ไปดิ
ไปบวกมันดิเราตายนะ
เอออ้าวแล้วอยู่นี่ทำอะไรอ่ะ
เอาแม่งเลยทางนั้น
เออใส่ต่อเลยบุ๊บบัมกัมเบ้อะ
มานี่มานี่กูมีกูมีที่ใหม่กูมีที่ใหม่
พี่น่าจะเล่นเอาวินนะผมแนะนำขึ้นที่สูงเพราะคนมันเยอะกว่าหาที่แคมป์อ่ะ
แคมป์ไหนอ่ะมันจะเอาเราหน้าเนี่ยกูว่ามันขับรถมา
เออถ้ามันออกก็เอาดิ
อ๋อวิ่งออกกำลังกายกันเหรอครับเนี่ยพี่บอล
ครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับผมรัก รักสุขภาพก็ดีนะครับ
ครับแล้วมึงอย่าร้องนะมึงฟังนะแล้วมึงอย่าร้องนะอีกสอง
ครับพี่กลัว
มึงอย่าร้อง
กลัวกลัว
มึงจะเล่นอะไรก็ได้มึงมึงมึงฟังนะตอนนี้มึงจะเล่นที่อะไรก็ได้เว้ย
ไม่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 ของผมพี่ไม่ไม่ไม่
กลัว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 
ของพี่ของผมผมไม่เอาไม่พี่ไม่เอา
พี่บอลพี่บอล
เรื่องควักมีดอ่ะน่ะป่าป่าบ้าก็
ครับ
เฮียเกไอ้ไอ้เฮียเคตามไม่ทันเดี๋ยวโดนยิงอีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตำรวจ
ไอเคได้มาดิเคได้มาดิเค
เคมานี่ ทำไมมันปากดีจังวะ
มันก็มันมันได้แค่ตอนนี้มึงฟังนะถ้าพี่ดีเลยแก๊งมันทำอะไรพี่ได้
ถ้ามันปากดีอย่างเงี้ยแสดงว่ามันอะต้องขอไปอยู่แก๊งไหนสักแก๊งหนึ่งแน่นอน
ก็ไม่แน่อันนี้ก็น่าคิด
ก็ต้องมีมีอะไรซ้อนหลังไว้สักอย่าง
เพราะว่ามันพูดกับมึงว่า มันมันจะเอาจากมึงสิบล้านเหมือนกันแสดงว่า
มึงฟังนะ แก๊งที่จะกดหรือเหยียบกูได้มันมีไม่กี่แก๊งเว้ยตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยถ้าไดมอนด์เฮดได้บ้านอ่ะก็มีแค่ เจ เค ดี จี นครบาลสกอตที่เหลือก็เสาร์อาทิตย์แค่นั้นแหละถ้ามันไม่ได้เข้าแก๊งพวกเนี้ยที่เหลือกูว่ากูชนได้หมดอ่ะมาดิ แต่มันต้อง cooldown แก๊งเจ็ดวันถ้ามันเข้าแก๊งนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันปั่นไปงั้นแหละมันจะเก็บอาวุธไงพวกเคียน่ะนี่อะไร
เอ้ครับพี่พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่คุยกับผมดีๆสิเออ
ไอ้แต่ฟ้า
พี่ก็เอาตลอดเลย
พี่ก็คุยกับเพื่อนเขาหน่อยพี่ก็คุย
ไม่ไม่ไม่
กับเพื่อนเขาหน่อย
ไม่กูคุยดีกับรุ่นใหญ่ได้ไหมล่ะรุ่นใหญ่มันรุ่นใหญ่นะเว้ยบ๊อบอ่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยมันรุ่นใหญ่กูไม่ค่อยไหวอ่ะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เอาเขารุ่นใหญ่คนที่มีปืนก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ไงบ๊อบมีปืนมีไม่พกรุ่นใหญ่เป็นรุ่นใหญ่ดีแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็หมายถึงว่ามึงเป็นรุ่นใหญ่ไง
อันนี้อะไรครับอันนี้ให้ฮาให้ไหม
ครับใช่โอ้โหเสียขำเสียขำแม่งโคตรรุ่นใหญ่อ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่มันเป็นตัวตลกหรือเปล่าวะเนี่ย
ใหญ่จัดเลย
อยู่ดีๆมันรุ่นใหญ่อะไรของนายเนี่ย
ก็ผมอยากบอกว่าคุณเป็นรุ่นใหญ่แล้วทำไมอะครับไม่พอใจหรอ
เอามันฮาไหมเนี่ยฮาเอาฮาไหมเนี่ย
อะไรรุ่นใหญ่อะไรคุณรุ่นใหญ่ไม่ใช่เหรอที่นี่คุณรุ่นใหญ่ไม่ใช่เหรอครับ
เปล่าครับ
ครับพี่
ไอตัวตลก
ตลกที่เป็นรุ่นใหญ่ไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ไม่กูขอไม่เก็บอาวุธแค่นั้นแหละ
แล้วมึงเป็นใครมึงเป็นใครมาสั่งอะมึงเป็นใคร
ใครครับเนี่ย
กูว่าเป็นคนกู
เก็บเลยก็ได้นะเนี่ยกูเก็บ
กูเป็นคนที่ชุบเลี้ยงมึงมาไง
อะไรอะไร
คนที่ชุบเลี้ยงมึงมากู
อะไรอันนี้อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้มุกหรือเปล่าครับเนี่ย
มุกอันนี้อันนี้มุกอีกหรือเปล่าเนี่ยจะได้หาให้จะได้หาให้จะได้หาให้เอาไหม
ครับ
อ่าสามสองหนึ่งเริ่ม
ไอ้ไอ้ตลกจังเลย
ตอนนี้มึงตลกได้ตลกไปตอนนี้
แล้วแล้วแล้วทำไมไม่แล้วกูถามมึงทำไมมึงไม่กล้าไม่ตอบกลัวกลัวอะไร
สรุปเอาไหม
เอาไหมสี่สี่เอาเปล่ากลัว
ต้องบอกต้องบอกว่ากูระดับมือกูมันต่าง
ไม่ไม่ไม่ระดับ
เยสเยสเยส
เอาง่ายระดับมึงยังไม่เคยชนะกูเลยนะไอ้ควาย
จริง
ชนะที่อะไรมึงปลายแถวไอ้สัตว์
มึงปลายแถวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกันเลยไหมล่ะพูดกันได้แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
เดี๋ยวเลยเปล่าเดี๋ยวเปล่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเปล่า
ป้ามึงกลัวเอาบ้าเดียวอ่ะเอาเปล่าไอ้โง่
เอาเปล่าเอาเปล่าเอา
เปล่าไอ้ควาย
เดี๋ยวบ้า
เอาไหมเอาเปล่ากาเปล่าเดียวอะไรก็ได้เอาเปล่า
เอาไหมเอาไหม
เอาปากหลามมึงเอาปากหลามมาดิ
เอาไหมเอาไหม
กระจอกไอ้ควายอ้าง
ไอ้เงี้ยเอางี้มึงจะเอามึงขึ้นรถกลับบ้านเลยถ้ามึงจะเอามึงขึ้นรถกลับบ้านไป
ทำไมกูต้องขึ้นเนี่ยเป็นเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้โหน้องไปเลยน้อง
แม่งหรอกไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้ว
ต้องงอต้องงอเลยครับเนี่ยต้องงอ
มาดิเป็นไรไอ้เหี้ยท้าสี่สี่ยังไม่กล้า
เอาแล้วน้อง
คนเยอะมาเล่น
จะกระทืบ
กระทืบแล้วเนาะน้องน้องเป็นไรเนี่ยน้อง
มีแก๊งกูต้องใช้
ต้องงอไหมครับเนี่ย
ไปเรื่อย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ของขึ้นเลย
ได้ป่าวะขอกระทืบได้ไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
มันจะบ่นเยี่ยงหน้าวะ
ของขึ้นแล้วนะ
ของขึ้นมากำหมัดอะไม่ไหว
อย่างเงียบดิอย่างเงียบดิไอ้หน้าหมาป่าไอ้หน้าหมาป่าที่เคยมาคุกเข่าอ่ะอย่างเงียบ
เฮ้ยผมว่าจะเล่นลงมาดีกว่าผมว่าจะเล่นลงมาดีกว่า
ไม่ไม่นึกดีๆ
ไม่ไม่แล้วครับไม่เล่นแล้วครับ
ไม่ไม่แล้วครับ
ไม่เล่นแล้วครับพี่เก่ง
ไม่มือครับไม่มือ
แก๊งมา ยอมยอมครับ
ไปแก๊งตลอดเลยเราอ่ะ
ไปแก๊งอาจจะเห็นอาจจะเห็นผม boxing ก็ได้นะถ้าพี่เข้าแก๊งอ่ะ
จะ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 ลองแล้วนะ
ไปจีเหล็กดีกว่าไปจีเหล็กดีกว่าไปจีเหล็กดีกว่าโพเหล็กดีกว่า
ถ้าพี่เข้าแก๊งอาจจะเห็นผม boxing ก็ได้นะ
ครับผมเดี๋ยวก็รู้
วงการผม boxing ผมจงเจริญด้วยช่วงเนี้ย
ไม่
ใช่ใช่
ผมรันวงการ
แสดงว่าแสดงว่ามึงยอมรับว่ามึงปลายแถวไง
อะไรปลายแถว
อะไรเป็นนั้นไปอีก
ก็ใช่ไงครับปลายแถวว่าผมตัวสูงไงผมตัวสูงผมก็ต้องอยู่ปลายแถว
ตัวสูงอะไรครับ
อะไรอะไร
อะไร
คิดไม่ทันสมองคิดไม่ทันเหรอครับเนี่ย
ไม่เป็นไรมันตีกัน
ไอ้บอลมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้พวกตัวตลก
กูท้ามึงเนี่ยทำไมมึงไม่กล้ากูถาม
มึงมันเป็นกระด้พวกตัวตลกแหละ
แล้วทำไมกูต้องให้ค่ามึงวะกูถาม
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทำไมกูถึงต้องให้ค่ามึงวะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ปักปักหลาบนะ
ทำไมวะทำไมวะทำไมวะทำไมทุกวันนี้กูต้องให้ค่ามึงวะทำไมอ่ะทำไมตอบตอบดิบอลตอบ
เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้
อุ้ยเด็กก็รู้อีกแล้ว
ก็รู้อีกแล้ว
รู้อะไรอ่ะรู้อะไรอ่ะ
มึงจำคำพูด
ไม่มึงฟังนะกูจำไว้อยู่แล้วถ้าถ้าสามวันนี้มึงเอากูไม่เอ๋อ
ว้าวว้าว
จริงเหรอขนาดนั้นเลย
เตรียมตัวมึงเตรียมตัว
เอ้ยอีกสามวัน
มึงเนี่ยทำไมอ่ะคนเท่าๆมึงกับกูไม่กล้ากันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสามวันกูไม่สบายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อน
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกันผมว่าผมมีธุระต่าง
เออมีเออมีมีต่างประเทศด้วยมีต่างประเทศมีธุระต่างประเทศ
ปลายแถวจัดอะดูดิ
โอ้ปลายแถวจัดมึงปลายแถวไอ้เหี้ย
น่าสมเพชจัดเลยนะ
สมเพช
น่าสมเพชนะน่าสมเพชโดนปลายแถวเลย
มึงมีสวิตช์เบสมึงแอคอะไรอ่ะ
แอคอะไรแอคอะไรแอคอะไรกูไม่ได้แอคมึงเป็นอะไร
มีแต่มึงเนี่ยยืนแอคเนี่ย
แอคอะไรแอคอะไร
มันเป่ากูไหมมันเป่ากูไหม
หรือว่ามึงอิจฉาที่ไม่มีหรือว่ามึงอิจฉา
มันเป่ากูพูดว่าอะไรนะ
ถามว่ามันเป่ากูไหม
มาดิมาดิจริงอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้หลุดพูดอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
มึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิ
เดี๋ยวมารู้แบบต่อยต่อยแล้วแบบควักมีดอ่ะ
ไม่เจ้าเอาขึ้นมาเจ้าขึ้นรถมาแค่นั้นแหละ
เอาขึ้นรถมา
ทำไมทำไมผมต้องขึ้นรถโกโลโกโซ
มาดิขึ้นมา
เย็ดเย็ดเย็ด
เย็ดโกโลโกโซว่า
เชี่ย
ไม่ค่อยอยากขึ้นรถที่โกโลโกโซ
เชีย นายก็ตึงเกิน
ตึงจัดตึงจัดคำพูด
เชี่ยโคตรตึงอ่ะคนน่ากลัวขนลุกไปหมดละ
ฟังแล้วแบบฟังแล้วตัวสั่นเลยอ่ะเชี่ย ฟังแล้วตัวสั่นไปหมดเลยอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวในแมงบับกูละเชื่อไม่ถ้ามันเล่นมันถ้าคนมันเล่นมันมันมันกำลังปั่นหัวอยู่เว้ยมึงเชื่อไหม
เอา
เนี่ยเอาไงเนี่ย
ยังไงมันก็เล่นมึงเชื่อกูดิ
เงียบทำไมเนี่ย
มันอยู่ story อยู่แล้ว
เอาไงดีครับเนี่ยคุณบังบอล เอาเงียบเป็นป่าช้าเลยทีเดียว
พี่บอลอยู่ปะเนี่ย
ว่าไงว่าไง
ป่ะผมว่าเราเดินลงไปตรงนู้นดีกว่าปะ
เช
ไปไป
เย็ดเย็ด
เย็ดก็เท่อะ
โคตรก๊อตอ่ะ
ไม่กูว่าแต่ก่อนเขาก็เล่นดีอยู่นะทำไมตอนนี้เขาเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
โอ้ยมันเลื้อนพี่ไม่เห็นอ่ะมันยังบูทมาอยู่เลยสภาพ
เออแต่แต่ก่อนยังเล่นดีทำไมตอนนี้แบบเริ่มมาเล่นแบบ
นี่พี่มานี่ มันยังหลุดด่าแม่อยู่เลยตอนที่เราตายรอบแรกอ่ะ แต่ผมไม่อะไร
ไม่เป็นไรช่างมันเราเล่นไม่แจ้งกับมันอยู่แล้วมันเล่นไม่แจ้งเราเหมือนกันไปเล่นสุด
ไม่แจ้งก็เฮียอะไรพี่ครั้งที่แล้วพี่น่าจะเห็นว่าเป็นไง
ไม่เป็นไรแต่บอกว่ามันอย่าบ้าก็พอแล้วมันบ้ามึงเห็นปะมันคิดว่าเราลงไปด้านล่างมันไปดีกว่า
ผมอยากไปเลเบลเนี่ยอยากไปเอาเกาะไอ้เหี้ยแต่สวิปเบดมันมันโหดจริงพี่ไอ้เหี้ยสวิปเบดสองเล่มอ่ะ
สองสองทีคือเลื่อนมึงหมดแล้วสองที
ใช่ไหนจะใส่ไอ้นี่อีก ไหนจะใส่เกาะอีกไอ้เหี้ยถ้าตีไม่คีคือจบเลย ผมตีไปมันยืนหันหลังให้ตีอ่ะไอ้เหี้ยรอหันกลับมาสวนไอ้สัตว์
เชื่อมันเจอเราอ่ะ
เจอก็เล่นแค่นั้นแหละ
แอบบวกเลย
เออบวกไปเลย
เล่นเลย
ดูก็รู้แล้วไอ้เหี้ยมาทรงปั่นประสาทเลยไอ้สัตว์
เอาสวัสดีควาย สวัสดี สวัสดี ปาดทำเหี้ยอะไรไม่ลงมา เชี่ยโง่
ไม่รู้เรื่อง
อะไร โคตรโง่อ่ะไอ้เชี่ยเนี่ยฟ้ามึงเอาแม่งสักทีดิป่ะ
มันไม่ลงหรอกมันปั่นพี่มันปั่นประสาทพี่ไม่ต้องไปด่าอะไรมันเยอะหรอกดูก็รู้
ไม่ด่าหรอกไม่ให้ค่ามันอยู่แล้ว
ฮ่าเย้สามหนุ่ม
สาม
สุดหล่อ
สามหน่อสามหน่อ
หมัดไม่ลุ่งอาวุธไม่รอด
ครับครับผม
โอ้พูดดีแล้วกัน
ครับแท็กอะไรอ่ะ
อ๋อดีแล้วครับดีแล้วครับพูดเพอๆดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แท็กเฮียอะไรไอ้
เอา
เป็นยันไปอีกเอาเป็นอะไรครับเนี่ย
ไม่จะเล่นก็ลงมาดีกว่าจะนั่งบับอะไรบนรถนักหนาเนี่ย
พี่ชายเมื่อยอ่ะมันเมื่อยมือ
speed drift เปล่า speed drift เปล่า
อะไรอะไรนะอะไรนะ
อะไรอะไร
ไม่ก็มึงมึงคิดว่า
เอามึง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 อะไรอะไร speed drift อะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ
กูถามว่ามึงคิดว่าเป็น
อะไรอะไรเป็น speed อะไรเป็นอะไรจะโลกอะไรจะ
โลกที่อะไรกูถามว่าเป็นแค่ speed
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
speed drift อะไรปัญญาอ่อนหรือเปล่าอะไรอะไรอะไรรถกระโดดอะไรรถกระโดดอะไร
อะไร
แล้วมึงเป็นไรเรื่องเป็นไรฮะ
ใครมีปืนวะพวกมันอ่ะ
ฝั่งนั้นมันสำนักปากวาโคหรือเปล่าวะเนี่ย
อะไรอะไร
อันนี้มัน
อะไรอีกอะ
มันรุ่นใหญ่บ๊อบบี้ปากวาโคเปล่าเนี่ย
อะไรอะอะไรอะ
เห็นแพร่ไม่หยุดเลยคำพูดต้มยำการกระทำต้มจืด
โว้โว้
แพร่ไม่หยุดไอ้เหี้ยโว้เหี้ยเดี๋ยวกูตบปากไอ้สัส
เอาดิมาตบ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 มาตบมาตบมาตบเดี๋ยวยื่นปากให้เลยนะอืมตบเดี๋ยวตบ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 เอ้าไม่กล้าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตบอ่ะ ไม่ตบอ่ะ
ไม่เอาอ่ะปากเหม็นอ่ะ
อะไรอ่ะไปไปปากเหม็นอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย โคตรหายยันนี่โคตรปัญญาอ่อน สภาพไม่น่ามีลูกน้องก็เนี่ย
ไอ้กูขอไม่อยู่นะปากเหม็นนะไปก่อนดีกว่า เชี่ยนี่ฟันเหลืองเตอะเลย
ฟันเหลืองเตอะอะไร
อะไรอะไร
กูถามว่ามึงอันนี้มึงใช้พวกคอเกตหรือเปล่าฟันเหลืองเตอะเลยนะเนี่ยฟันในปากมึงอะฮะ
อะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยโง่ฮะ
ช่วยหายเขาหน่อยดิหายเขาหน่อยลูก
ไม่ไม่ไม่มึงเห็นมึงเห็นยางโอมใส่ฟันทองแล้วมึงอยากใส่ฟันเหลืองอ่ะทองเหลืองอ่ะไอ้โง่ฮะ
หาเนี่ยหาเนี่ยอันนี้ได้หาเนี่ย
ไปไปไกล
อันนี้
อันนี้มุกใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้จะเอาอะไรอันนี้จะเอาอะไรจะเอาแบบอันนี้เอาบทที่เหรอหรือไง
ที่อะไร
อ๋ออันนี้เอาบทบทอะไรเนี่ยอันนี้บทอะไร
เอาด่าอีกแล้วโอ้ไม่น่ารักเลยนะเนี่ย
ทำตัวมันน่ารักหน่อยได้ไหมเนี่ยน้อง
ไม่เจอกันนานไม่โตขึ้นเลย
ใครน้องมึงอะฮะ
น้องน้องชายน้องบอล น้องบอลยังจำพี่ได้ไหมน้องบอล น้องชายน้องชายน้องชายจำพี่ได้ปะ
มันปั่นหัวไอ้บอลเว้ยมันรู้ว่าปั่นแล้วไอ้บอลมันร้อนไง
น้องชายเป็นไรเนี่ยพูดกับพี่ดีๆ
มึงโอบมัน
ไม่พูดพูดกับพี่ดีๆมาพูดกับพี่ดีๆมาน้อง มาพี่พร้อมพูดเองดีๆเว้ย
ไม่อะมึงโง่อะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอย่าใช้อารมณ์ดิอย่าใช้อารมณ์ดิน้อง น้องชาย
น้องเมื่อไหร่จะโตเนี่ยน้อง
น้องชายน้องชายน้องชายฟังพี่ดีๆนะฟังพี่น้องชายตั้งสติน้องชายตั้งสติพี่ขอร้องได้ไหม น้องน้องบอลเอ้าน้องบอลวิ่งหนีพี่ทำไมเนี่ย
ไม่มีมารยาทเลยคุยกับผู้ใหญ่อะน้อง
เออคุยกับพี่ก็คุยดีๆดิเป็นไหนเนี่ย
เขานับถือหรือเปล่า
แน่เต้นโชว์
ลงมาเดี๋ยวจะโบกหน้า
กูเห็นแม่งบัฟกูยังฮาเลยเฮีย
เขาตึงอ่ะเขาตึงอ่ะตึงได้อีกอ่ะเนี่ยน้อง แต่พี่ไม่เจอเองตั้งนานนี้ก็ดูดูดูแบบดูห้าวขึ้นเยอะนะเชฟโชว์สวิงเวทีโชว์สวิงโชว์สวิงโชว์สวิง เท่อยู่เนี่ยเท่อยู่เนี่ยเท่อยู่เนี่ย
มันเหมือนไม่เล่น story อ่ะมันเหมือนว่าปั่นกันอะไอ้เหี้ย
เออเท่ดีว่ะเออน้องบอลไปยันไหนแล้วเนี่ยไปยันแบบฟันเหลืองอะไรอะน้องบอลไปมั่วไปหมดเลยอะน้อง น้องชายคุยกับพี่ดีๆดิน้องเป็นไรเนี่ย โอ้เงียบกริบเลยเอ้ยน่าเบื่อว่ะ อาจจะไปขึ้นรถจะไปขึ้นรถโอเค
นิดหน่อยนิดนึงขอล่าอยากเตะจริง
ๆมารยาทช่างเหอะอยากโชว์
ตามมาดิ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 รอควาย
เออตามตามตามเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคตามครับพี่ครับพี่เดี๋ยวตามครับพี่
ตามอยู่ครับพี่
ตามอยู่ครับพี่
ตามอยู่ครับน้องบอล
โดดแล้วครับพี่โดดโดดแล้วครับพี่
เออครับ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 น้องบอลน้องชาย
ตามมาตามมาพวกควายตามมาเว้ยเอ้ย
เอาเอา
มามาพวกควายตามมาเว้ยตามมาเดี๋ยวให้ย่าแดกเลยให้ย่าแดกเว้ย
เอาเอาเอา
ยิงกูอ่ะ
พี่อย่าไปยิงเบอร์กระสุนดิอ่ะ
โทษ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 น้องโทษโทษโทษน้องโทษน้องชายโทษน้องชายพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษได้ไหม พี่ขอโทษได้ไหมน้อง เอ้ยพี่ขอโทษ พูดดีๆก็ได้
เกี่ยวแล้วนะเราอ่ะปีเกี่ยวแล้วนะ
เออพูดดีๆก็ได้
ขึ้นไม่เป็นหรอกไอ้พวกไร้ความสามารถพวกเนี้ย
มันถอยขึ้น
หลบนี่หลบนี่หลบนี่
แอบเลยไงแอบทำไมนี่แอบทำไมแอบทำไม
รอนะร้อยโลพี่ มันเหมือนมาปั่นกันมากกว่าไอ้เหี้ยมันรู้ว่ามันปั่นพวกมันปั่นไอ้บอลแล้วไอ้บอลมันร้อนไง
ไปไปล่อตอนฝูงควายไปสายฟ้าหนองน้ำไม่เดินไปหาควายควายมันจะเดินมาหาหนองน้ำเองไหม ตอนตอนตอนฝูงควายตอนฝูงควายตอนฝูงควายลงไม่ได้ลงไม่ได้ไม่เจ็บไม่เจ็บ ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้เจ๊มันมีอาวุธอะไรวะพี่
มีพวกปลาฉลาม
ไอ้เหี้ยผมอยากผมอยากได้ปืนสักคนหนึ่งว่ะไอ้เหี้ยเอามาแบบเนี้ยอยู่บนรถอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยยิงตกนี่โดนเลยนะ
นะครับเนี่ยออกกำลังกายทั้งวันเลย
นักวิ่งทีมชาติ
สวยสวยสวยเอาหน่อยเว้ยสวยสวยวิ่งต่อ วิ่งต่อเว้ยวิ่งต่อเว้ย
น้องบอลน้องบอลน้องบอลวิ่งเพื่อพี่หน่อยน้องบอลน้องบอลน้องบอลน้องชายวิ่งเพื่อพี่หน่อยน้องน้องบอล วิ่งเพื่อพี่หน่อยน้องวิ่งเพื่อพี่หน่อย บอล
พวกมึงก็จำคำพูดพวกมึงไว้แค่นั้นแหละ
สู้กับน้องอ้าวน้องงอนอะไรเนี่ยน้อง
ก็จำคำพูดพวกมึงไว้
ไม่แล้วจะงอนพี่ชายคนนี้ทำไมจะงอนพี่ชายคนนี้ทำไม
งอนเพื่องอนเพื่อ
ไม่เวลาที่กูกระทืบพวกมึงอ่ะอย่าร้อง
เอาอีกแยะเนี่ยจะงอนพี่ชายคนนี้ทำไม งอนทำไมเนี่ยตอบก่อน
จะโหยหาแก๊งตลอดเลยไงเราเนี่ยมีมีมีตีนไหมครับเนี่ยถามหน่อยมีตีนไหมครับ
ยืนยืนด้วยลำแข้งตัวเองอ่ะเป็นไหม
มึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูไหมชักมึง
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
มาดิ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 เดี๋ยวดิมาดิเอาไปไหน
ให้มันลงมา
มาดิไอ้โง่มาดิมาดิลง
อ่ะเริ่ม
มึงจะเดี่ยวมึงยังลงไปชักดิ้นเดี่ยวๆอยู่เลย
ยืนยังไม่ตรงเลยสภาพไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดิมาขอเดี่ยวมาดิลุกมาลุกมาขอเดี่ยวใหม่เร็ว ลุกขึ้นมาขอเดี่ยวใหม่เร็วลุกขึ้นมาขอเดี่ยวดิขอเดี่ยวขอเดี่ยวอีก
เอาไอทีเอาทีเอาที
เฮ้ย ใช่น้องเลิฟไปไหนครับไปไหนครับเนี่ยไหนเย็ดเย็ด
โคตรตึงอ่ะพี่
โคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะคำพูดแบบคำพูดดูตึงมากอ่ะ
โคตรตึงอ่ะ
เชี่ยเขาตึงอ่ะไปไหนเนี่ยไปไหนครับเนี่ย
ชักไม่ไหวแล้วเออ
แต่ฟ้ามีรถไหม
เย้
หน้าโรงพยาบาล
มีรถไหมมีรถไหมขอยืมก่อนไม่ไหวไม่ไหว
เอารถสี่เอารถสี่
ไม่แต่ถ้ามีคันเดียวไปไม่ได้นะถ้ามีคันเดียวไปไม่ได้นะ
ใครเปิดเพลงอะไรวะเนี่ย
เพลงมาเพลงมาไอ้เหี้ยคนมันกูอยากสู้อ่ะกูได้ฟังเพลงนี้แล้ว
อ่ะเด็กมึงอยู่ปะ
เฮ้ยเอาเลยสู้เลยเว้ยเว้ยเว้ย มึงอย่าท้อด้วยน้องมึงอย่าท้อด้วยมึงอย่าท้อด้วยวัยรุ่น เอามันดิสัตว์
ล้มเหี้ย
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
ไว้บอลโดน
ตายแล้ว
เอ้าทำอะไรอะบอล
เอาทำอะไร
อะบอล
ทำอะไรอะ
ทำอะไรอะ
มึงแทงเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์ล่วงไป
เหี้ยกูง้างกำลังจะตีเลย
เอาเล่นเหรอ
เอาเป็นไรนี่เอาเป็นไรนี่
เล่นเหรอแต่เอาเล่นเหรอ
เป็นไรเด็กขี้เคิร์ดเด็กขี้เคิร์ดเป็นไรเด็กขี้เคิร์ดเด็กขี้
เล่นเหรอ
เคิร์ดเป็นเหรอ
เล่นเหรอเบื่อเล่นเหรอเบื่อเล่นเหรอเบื่อยิ้มหืออดเล่นเหรอเบื่อ
เด็กขี้เคิร์ดเป็นเลย
หืออดเล่นเหรอเบื่อหือ
สามเด็กที่สามเรื่องเอามาดิ
อดเล่นเหรอเบื่อ
เอามาดิเอาไม่กดไม่ดิกดไม่ดิกดให้กันกดได้
อดเล่นเหรอเบื่อหืออดเล่นเหรอเบื่อหือ
ลุกดิ
เออมาสู้สู้หน่อย
สู้เว้ยสู้หน่อยเว้ยมารุ่นเว้ยเอาหน่อยเว้ย
สู้หน่อยเว้ย สู้หน่อยเว้ย
โอ้ยโดนขี้โอ้โหโดนขี้โคตรตึง โคตรตึงโดนขี้เฉยเก็บสามไม่ได้จังหวะนี้หืมไฮไลท์เลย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 ได้ไฮไลท์เลยเก็บสามได้ไฮไลท์เลย
ไม่ต้องไปบัฟเยอะแหละปล่อยไปเลย
ไอตัวโง่เลยนะครับไอเหี้ยนี่ฟอร์มตึงมากเลยนะครับไอเหี้ยสายฟ้า
เก็บสามได้หรอ
ไม่ไม่
เก็บหล่อแล้วเก็บหล่อแล้ว
ที่เขาบอกว่ามึงตึงอ่ะมึงเจอไก่มาเว้ยเข้าใจเปล่าไอ้โง่
จริงนี่เห็นด้วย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 
ทำไมมันปากดีจังวะไอ้เหี้ย
อันนี้ไม้อันนี้อันนี้ไม้หนึ่งก็บอกครับไม่ติดขี้เลย
ไอ้เหี้ยขวางผิดคนไงเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า
เออฟังฟังเพลงนี้แล้วมีไฟอยากบวกจริงว่ะเออ
โคตรปลุกไฟอ่ะโคตรปลุกไฟอ่ะ
ไฟปลุกไฟ
จำไว้นะขวางทางใครถากขวางได้มึงจะขวางทางปืนก็ขวางได้แต่อย่าขวางทางไฮไอ้ควายเอ้ย
อะไร
เออจริง
อะไร
ว่ะฟังเพลงมึงแล้วมีไฟจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโนเนมเขาบ่นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้โนเนมมันบ่นเหี้ยอะไรมันอ่ะ เย็ดแม่
เอาเพลงจบแล้ว
มันเล่นปากหลาม
ไปเล่น
มันเล่นมีดตัวตัวกูมันยังโดนกูอยู่เลย ไอ้เหี้ยมันเล่นมีดตัวตัวยังโดนกูอยู่เลยมันเล่นมีดกูเล่นปากหลามมันยังแพ้กูอยู่เลยไอ้สัตว์ สภาพมึงเนี่ยนะไอ้เหี้ยโนเนม
เหมือนจะตึงแต่ว่าเหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่เอา
ไอ้เหี้ยมาหงมาหาไอ้เหี้ยอะไร
เหมือนจะตึงนะแต่เหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่เอา
สภาพอยากพูดชื่อตัวเองจัดเลยนะน่ะไอ้เหี้ย
ว้าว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 เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
มันไม่แปลกใจหรอกไอ้เหี้ยมันยิงกูก่อนเว้ยมันฉลาดไอ้เหี้ยเพราะมันรู้ไงไอ้เคกับไอ้บอลมันเล่นปากหลามไอ้เหี้ยมันเลยเลือกยิงกูไงในทีมกูเล่นไม้คนเดียวไอ้เหี้ยสามคนอ่ะไอ้บอลกับไอ้เคมันเล่นปากหลามไงปากหลามมันแพ้สวิปเบดอยู่แล้วเว้ยมันมีแค่ไม้พูเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยที่ชนกับสวิปเบดได้อ่ะ ไอ้สัตว์แอคไม่ดูสภาพเลยกูเห็นไอ้ชักไม่ได้ทำเหี้ยเลยวิ่งวนง้อๆอยู่อย่างนั้นน่ะ <coughs> ไอ้สัตว์ ปากฉลามมันน่ะได้เล่นหรือเปล่ากูเห็นยังไม่ได้แทงใครตายเลยน่ะ กูเห็นกูเห็นแต่สวิปเบดไอ้คอปบ้ากับไอ้เซฮายอ่ะที่เล่นไอ้เหี้ย ตัวเองปากหลามกังๆยังไม่กล้าเล่นเลยไอ้สัตว์วิ่งวนอยู่งั้นน่ะไอ้เหี้ยรอบัฟอย่างเดียว ไม่ได้ตึงเหี้ยอะไรเลย
เหนื่อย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 
คุณหมอขายโรงพยาบาลไหมครับเนี่ยเผื่อพวกนี้มันจะซื้ออ่ะ
ปากก็เหม็นเสือกพูดไม่ยุด เหี้ย
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกู แค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้